กดกริ่งหน้าบ้านกับไปรษณีย์ไทย
พี่แจ๊ค โอ้ยดีใจ มีลูกค้าต่างชาติสั่งมะม่วงไทยทิพย์ไปเมืองนอกยกลัง
อุ้ยไปเมืองนอกยกลัง
ดู
ว่าแต่มะม่วงไทยทิปโกอินเตอร์แบบเนี้ยถ้าพี่ทิพย์รู้นะดีใจแน่นอน
แน่นอนสิคะฝีมือตะวันเอง
โง่
แต่ว่าโกอินเตอร์แบบเนี้ยเราจะส่งยังไง
หาข้อมูลสิครับเร็วๆเลยเดี๋ยวไม่ได้ออเดอร์นี้หรอก
โอ้ย โอเค
เอ้ย พักยกนะ ปวดหัว ไปหาพี่ไปดีกว่าไป
เดี๋ยวค่อย
ปวดหัว
พักก่อน
โอ้ยส่งไงดีเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ EMS ของคุณทิพย์ครับ เออว่าแต่ทำไมดูเครียดๆกันจังเลยครับ
ก็เคลียร์สิคะ ก็ตะวันกับพี่แจ๊คกำลังหาข้อมูลส่งสินค้าไปต่างประเทศอยู่
นั่นสิครับ พี่ไปมีคำแนะนำไหมฮะ
อืม งั้นก่อนอื่นผมขอแสดงความยินดีก่อนแล้วกันนะครับที่สินค้า Go Inter แล้วครับ งั้นเดี๋ยวผมแนะนำบริการดีๆของไปรษณีย์ไทยให้ครับ ไปรษณีย์ไทยของเรานะครับมีบริการที่ครอบคลุมทุกความต้องการของผู้ใช้บริการเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นส่งด่วน EMS World ส่งประหยัด e-packet นะครับ หรือว่าจะเลือกส่งด่วนแบบ Premium Courier Post นะครับ ส่งได้น้ำหนักสูงสุดถึง สองร้อย กิโลกรัม สะดวกแบบไหนเลือกส่งได้เลยครับ
โอ
โอ้โห
้
สุดยอดไปเลยค่ะพี่ไป
ย
พี่ไปมาทีไรเนี่ยนะ มีทางออกให้น้องตะวันทุกทีเลย ไม่เหมือนพี่แจ็คเลย
ใช่เพราะพี่แจ็คมาทีไรสร้างปัญหาให้ตะวันตลอดเลยเฮ้ย ว่าแต่พี่ไปนี่เขาไม่ธรรมดาเลยนะครับนี่แหละครับเขาเรียกว่าไปรษณีย์ไทยครอบคลุมทุกการส่งจริงๆแบบนี้ขอไปส่งไปรษณีย์ต่อก่อนนะคร
ครับ ได้เลยคัรับ
บ
กุญแจอยู่นี่ฮะ
ขอบคุณมากครับเฮ้ย
นี่ครับเฮ้ย
มันหน้าที่คู่หู
โอเค
ผมชมว่าผมรู้สึกไงจริงๆครับผม
ครับผมงั้นเดี๋ยวผมขอไปส่งของก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายนะครับผู้หูครับ
ครับผมโชคดีครับคู่หู